งาเทาปวราลักษณ์สวัสดีครับ
ครับครับ
เที่ยวนี้มาติดสาวทีเด็ดเก้าสิบเก้าเหรอ
ไม่ไม่ครับเฮีย
ไม่ได้มาติดสาวนะ
ไม่ไม่ได้ไม่มามามาซ้อมที่นี่ครับ
มาซ้อมที่นี่นะเออทำไมถึงมาซ้อมที่นี่ได้ครับ
ก็เสี่ยน็อตเขาเสนอให้มาซ้อมที่นี่ครับเสี่ยน็อตเพชรกล้านรงค์ครับ
เออ เสียน็อตอะไรนะ
เพชรกล้านรงค์ครับ
รู้จักกับ
เฮียครับเล่นไก่ด้วยกันครับ
เฮียตี อ๋อเล่นไก่ด้วยกันเมื่อก่อนซ้อมปวราลักษณ์อยู่ที่พัทยา
ครับผม พัทยาครับ
อยู่นั่นมานานไหม
อยู่พัทยาประมาณแปดปีครับ
แล้วมาอยู่นี่ถาวรไหม
อยู่ถาวรถาวรเลยครับ
เฮ้ยมาถาวรเลยเหรอมีการซื้อขายปะ
ครับผม ไม่ไม่ครับ
เขาจริงเหรอ
ใส่สีเสื้อเดิมแต่ว่ามากับฝากซ้อมที่นี่ครับ
มาซ้อมที่เด็กเก้าสิบเก้ากี่วันแล้วพี่
ประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วครับ
อุ้ยนานนะ
ก็
คิดคิดนานคิดว่าเกือบอาทิตย์เกือบเดือนเลยเหรอ
นาน ครับ ครับเกือบเกือบเดือน
แสดงว่าพี่เส้นใหญ่นะมาที่นี่ครั้งแรกก็ออกเจ็ดสีเลยอะ
<laughs> ครับ
แล้วเจอมวยเจ้าภาพเลยเจอมังกรทองไม่เคยเจอกันแน่นอน
ใช่ ครับ ไม่เคยเจอครับ
ต่างศึกต่างสายเมื่อก่อนอยู่ศึกไหนพี่
ผมอยู่ศึกเสียบู้ครับ
อืม แล้วก็ชกมวยตู้ช่องไหนบ้าง
ต่อยข้าม ต่อยข้ามศึกต่อยข้ามศึกบ่อยด้วยครับ
มวยตู้ปกติชกช่องช่องไหนบ้าง
มีช่อง
วิถีไทย
มวยดีวิถีไทยช่องสาม
เออ
แล้วก็ ต่อยลุมพินีราชดำเนินอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า พี่มวยซ้าย
ซ้ายครับ
ฝีมือต่อยซ้ายจิ้มซ้าย
ก็ ได้ทุกอย่างครับครบทุกอย่าง
อือฮึ มังกรทองเราศึกษาเกมเขาเป็นไงบ้างพี่
ก็เขาเป็นมวยเข่าครับ
อือฮึเหนียวแพ้มวยเข่าไหมครับ
เหนียวเหนียว ไม่ไม่ครับ
มวยเข่าที่เคยเจอมีใครบ้างที่จำได้จำได้เหนียวเหนียวเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ก็ ไม่
คล้ายๆแบบเนี้ย
ไม่มีนะครับก็มันกับ
เออ
เขาเป็นมวยหมัดเตะขาสูงมากครับ
เออ
แล้วก็มวยฝีมือก็ฝีมือเลยครับก็เตะขาต่อยหมัดครับ
เออ เออแต่ไม่แพ้มวยเข่า
ไม่แพ้ครับ
ดูว่าเป็นยังไงบ้างพี่เจอกับเอ่อมังกรทองไฟเนี่ยวางเกมไว้แบบไหนคร่าวๆอ่าอ่าก็ก็ต้องอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ก็ ก็ลองดูบนเวทีเอาครับ เขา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 คุมเขาก็ศึกษาเราเราก็ศึกษาเขา
เออ
ก็ต่างศึกษากันนะ
เอางั้นเห็นจุดอ่อนอะไรเขาบ้างอ่ะ
ก็มี ส่วนมากหมัดหมัดกับศอกครับ
อ่า เขาโดนไม่ค่อยได้ไฟที่แล้วเขาก็โดน
ใช่ครับ ครับ
อ่าฮะวงในตีสู้ไหม
สู้ครับต้าต้องใต้ไหล่แขนเขา
เออมาฟิตซ้อมที่นี่ปั้มกับใครบ้างอ่ะ
มี พี่ยอกเหล็บเพชร หลายคนครับแล้วก็พี่พี่ต้น แล้วก็หลายคนหลาย
ซ้อมหนักเนาะ
เขาซ้อมหนักครับเปลี่ยนเปลี่ยนครูปั้มบ่อยด้วยครับ
เออมีครูใครที่ train ให้บ้างครับพี่
ก็มีอาจารย์เข็มครับแล้วก็มี
เออ
พี่ เฮียเฮียก็เทรนให้ว่าสอบอย่างนั้น
เออ พี่มนใต้พี่เอฟเสนาภูมิช่วยช่วยกัน
ครับพี่มนตาย เสนอหมดช่วยช่วยกันหมดครับ
เออเออช่องเจ็ดสีไม่เคยชกเลย
ไม่เคยไม่เคยชกครับชกครั้งแรกครับ
แล้วชกตอนกลางวันชกบ่อยไหมก็ชกวิถีไทยกลางวัน
มวยมวยดีวิถีไทยช่องสามครับ
เออเออก็แสดงว่ามีประสบการณ์กับการชกตอนกลางวันแต่ช่องเจ็ดสีครั้งแรก
ก็มีประสบการณ์ ครับช่องเจ็ดสีครั้งแรก
แต่ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นครับ
เพราะไม่มีคนดู
ครับ
<laughs> เอาจริงๆก็ในเวทียังดูไม่ได้ไง
ครับผม
ใช่ไหมครับ ไฟต์นี้พิกัดเท่าไหร่พี่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนี่ชอบหรือไม่ชอบ
ก็ เมื่อก่อนผมต่อยร้อยยี่สิบสี่ร้อยส่วนมากร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าครับ
ไม่มีตังค์ก็เล่นไปเห็นไหมพี่เขาว่า
ครับ
<laughs> ปกติร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้า
ครับส่วนมากผมต่อยร้อยยี่สิบสี่ครับที่ที่มวยดีวิถีไทยครับร้อยยี่สิบสี่
อ่า ตอนกลางวันนี่สวยที่สุดต้องพิกัดเท่าไหร่สวยที่สุดเลย
ก็ผมเพิ่งกลับมาซ้อมด้วยครับผมเพิ่งกลับมาผมหยุดประมาณสามเกือบแต่โควิดครั้งแรกเลยครับ
อ่า อ่า
ก็ผมต่อยกับแข้งทองเอ้ดาวทองครับ
อ่า
ก็ดาวทองพามหาชัยครับผมหยุดเลยครับหยุดซ้อม
เรือเวทีมากี่เดือนสามเดือน
ก็ประมาณ สามเดือนเกือบสามเดือน
เออ งั้นสามเดือนขอร้อยยี่สิบหกก่อนแล้วกัน
ครับ
ถ้าไฟหน้ากลางวันร้อยยี่สิบห้าได้ไหม
ก็ได้ครับลองดูเอาครับก็ลองดูลอง
อ่า ร้อยยี่สิบหกไฟที่ทำทั้งหมดเนี่ยคุม คุมทั้งหมดกี่โล
ก็ ก็เยอะอยู่ครับพอพอสมควรก็
เจ็ดโลได้ไหม
ก็ได้ครับ
ปกติคุมคุมคุมเนี่ยคุมกี่โล
ปกติครับปกติเจ็ดโลครับ
อ๋อเป็นเป็นปกติชีวิตอยู่แล้วทุกไฟจะคุมประมาณเนี่ยหกโลเจ็ดโลมีเคยถึงแปดไหม
ปกติ ครับ ครับผม ครับผม เคยเคยเคยถึงครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยพี่เท่าไหร่พี่
ผมต่อปล่อยหกสิบกว่าครับ
หกสิบหกสิบสี่เหรอหกสิบสี่น้ำหนักปล่อยๆสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม ครับผม ผมสูงร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้าครับ
อ่าฮะอายุ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
คนอำเภอจังหวัด
นราธิวาสครับ
อำเภออะไรพี่
อำเภอตากใบครับ
อำเภอตากใบนราธิวาสนะครับน้ำหนักปล่อยๆหกสิบหกสิบสี่นะ
หกสิบสี่หกสิบกว่ากว่าครับ
ช่วงหลังมีแพ้ชนะใครบ้างจำได้ไหมสามไฟต์หลัง
ก็ผมไฟสุดท้ายผมชนะ แข่ง ดาวทองพามหาชัยครับ
แล้วก่อนหน้านั้นนะ
ก่อนหน้านั้นผม แพ้แพ้มวยดีวิถีไทยเหมือนกันแพ้
อืม
ชื่ออะไร
พี่มองกระดูกมวยใครดีกว่ามังกรทองกับงาเทาเนี่ย
ลืมเลย
ผมว่าสูสีนะคู่นี้
กระดูกมวยสูสีเหรออ่าอ่า ซ้อมดีนะพี่นะเพราะว่าทีเก้าสิบเก้านี่ตัว
ซ้อมซ้อมดีเฮีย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 เขากุมเองครับ
เออ เราได้ลูกหนักเขามีเข่า
เขามีเขา
อืม
มีลูกแก้มีทีเด็ดแน่นอนเลยอาทิตย์นี้
อืมอยู่ที่เด็ดก็ต้องมีทีเด็ดเนาะ
ครับมี ครับ ก็มีก็มีก็ต้องสืบใช่ก็ก็ต้องสืบบนเวทีเอาดูบนเวทีเอาครับ
น่าจะเก้าสิบเก้าด้วยแหละอืม อ่า
ช่วยเชียร์
อ่าเอาฝากแฟนมวยอีกทีพี่
ก็ฝาก ผมงาเทาปอละลังครับฝากคนนราธิวาสและพัทยาครับกรุงเทพฝาก แรงเชียร์ผมด้วยครับผมมาเต็มร้อยแน่ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูงาเทา
ครับผม
ในโฉมใหม่โฉมที่มาชกช่องเจ็ดสีครั้งแรกแล้วก็มาซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้าครั้งแรก
ครับผม
ไม่มีตังค์เล่นได้ไหม ไม่มีตังค์เล่นได้ขอบคุณครับ